ผมไม่ได้พ่นนะ <laughs> ผมมาถ่ายรูปนะ ไปเดี๋ยวถ้ารีบถ่ายรีบกลับ เฮ้ย มันมีตรงนี้ว่าเป็นกราฟฟิตี้ อันนี้เป็นกราฟฟิตี้ของจริงนะ ไม่ใช่แบบเมื่อกี้นะ <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง YoungTrips นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันหยุดอันแสนน่าเบื่อของเราก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ผมก็ออกมาถ่ายรูปเล่นดีกว่า เพื่อนๆก็ไม่ว่างด้วยนะ วันนี้ ผมก็เลยหยิบกล้อง แล้วก็ขับรถออกมาเลยนะครับ คอนเทนต์ของเรานะครับ วันนี้ก็ถ่ายรูปรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ่ายรูปเล่นนะครับ ถ่ายรูปสวยๆด้วยกล้องมือถือนะครับ มันคงไม่สวยเท่ากล้องใหญ่หรอก เพราะว่าการละลายฉากหลังมันน่าจะไม่ได้เท่ากล้องใหญ่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราหา location ก่อน แต่ผมเคยเห็น มันมีงาน art อยู่แถวนี้นะครับ เป็น เป็น art บนกำแพงนะครับ เนี่ยนมผงเนี่ย อันนี้ก็สวย เอ้ย อันนี้ยังสวยอะตรงนี้ก็น่าถ่ายแต่ว่ารถมันสัญจรไปมานะครับ ก็น่าจะไม่ work เดี๋ยวไปเกะกะเขา แต่ฟอนต์สวยนะครับ เมื่อกี้ เป็นกราฟฟิตี้สไตล์ไทยนะ <laughs> โอเค เราเดินทางไป location ดีกว่า ผมมีที่หนึ่ง
Okay.
ที่จะแนะนำ ใครมีรถมอเตอร์ไซค์ รถเก๋ง รถยนต์ รถไถ รถอีแตน รถสิบล้อ รถหกล้อก็ตามมาได้นะครับ ผมคาดว่าจอดได้ทุกรถอะเอามาจอดแล้วก็มาถ่ายนะครับ สวยดี ช่วงนี้ก็ลมหนาวในกทมก็เริ่มผ่านพ้นไปนะครับ รู้สึกเริ่มกลับมาอุ่นๆแล้ว แล้วเดี๋ยวใน อี พี หน้านะครับ อี พี หน้าเราจะไป Big Trip กันอีกแล้ว อย่างที่ผมบอกใน อี พี ที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูนะครับ อี พี One Day นครนายกนะครับ ไปดูได้นะครับ เป็นไงครับ บรรยากาศ
ดี
บรรยากาศดีครับวันนี้ไม่มีแดด
ไม่มี
ไม่มีแต่
ไม่มีแต่
วันนี้มีแต่ผู้ชาย
อ๋อ ก็ใน อี พี หน้านะครับ ติดตามไว้ด้วยนะครับ เป็น Big Trip นะครับ กรุงเทพกาญจนบุรีนะครับ ปลายทางก็ไทรโยคใหญ่นะครับ เป็นไทรโยคใหญ่ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสี่ชั่วโมง อันนี้คือรวมพักรถแล้วนะ รวมพักรถกินข้าวแล้วละ ประมาณสี่ชั่วโมง เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามชมเลย เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ก็ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผมเร่งภาพเลย ไปไวๆเลย เฮ้ย มันมีตรงนี้ว่าเป็นกราฟฟิตี้ อันนี้เป็นกราฟฟิตี้ ของจริงนะ ไม่ใช่แบบเมื่อกี้นะ <laughs> เนี่ยใครจะเอารถหกล้อแบบนี้มาก็ได้นะ ถ่ายรูปอะ เฟี้ยวเลย <laughs> แล้วก็อย่าลืมมาทำคอนเทนต์นะครับ ถ่ายรูปหกล้อสวยด้วยกล้องโทรศัพท์นะครับ ลองดูจะถึงแล้ว อยู่ตรงตลาดต้นไม้นะครับ ตลาดต้นไม้หัวมุม ตลาดต้นไม้หัวมุมแถววัชรพลนะครับ นี่ครับ location เรา ก็จะมีพี่ๆมอเตอร์ไซค์เขาจอดพักนะครับ location ของเรามันคนมันเยอะที่ผมเคยมาคือคนน้อยมาก อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ นี่ลองมุมนี้ดู ก่อนอื่นเดี๋ยวเรา ตั้งขาตั้งคู่ก่อน ถ่ายรูปรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตั้งขาตั้งคู่นี่คือแหลมที่สุดแล้ว ทรงมันจะสวยที่สุดละ มุมก็จะประมาณนี้ แจ่ม สวยเหมือนที่ผมขี้โมไว้ไหม เทคนิคไม่มีอะไรมากครับ ถ่ายไปเถอะครับ <laughs> เราพยายามเลือก location ที่แบบฉากหลังมันไม่ค่อยมีอะไรครับ เป็นสีพื้นๆแบบเนี้ย เนี่ยแบบที่เห็นในโทรศัพท์เนี่ยแหลม เวลาเราถ่ายรถมอเตอร์ไซค์ถ้าเรานั่งถ่ายก็จะดีนะครับ รถมันจะดูใหญ่ขึ้น
Okay.
โหเท่อะ โอ้โห <laughs> อวยตัวเองใช่ไหม โหเฉียบ ผมว่า location นี้แบบใช้ได้อะ แต่ถ้าคนน้อยนะผมจะเอารถจอดไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ ฉายมาข้างหลัง เห็นเห็นมุมนี้ทั้งหมดเลย ลองลองลองเปลี่ยนมุมดู เหมือนเดิมครับ ขาตั้งคู่นี่ดีที่สุด แล้วก็เวลาเราจะถ่ายรูปรถเนี่ย เรามาจัดทรงให้ล้อมันตรง เห็นปะว่าล้อมันเบี้ยว มาจัดทรงให้ล้อมันตรง เออ มุมนี้ก็สวยอยู่ เฮ้ย ใช้ได้เลย เนี่ยครับ ถ้าเรานั่งถ่ายนะมันจะดู มันจะดูเต็มนะครับ ดูใหญ่อะรถมันดูใหญ่ ส่วนตัวชอบให้รถมันดูคันใหญ่ๆ เฮ้ย มุมนี้ก็สวย หน้ารถชี้ไปทางนี้ ไปทางเดียวกับไอ้ปูนข้างบนนะครับ มันก็ดู เท่ไปอีกแบบ นี่ครับ หน้ารถเฉียงมางี้ ไอ้ เสาปูนข้างบนเฉียงไปไปทางเดียวกับรถนะครับ มันก็ดูแบบดูเท่ดีอะ อาจจะไม่ได้สาระนะครับ <laughs> วิดีโอนี้อาจจะไม่มีสาระให้เพื่อนๆนะครับ แต่อาจจะดูเพลินๆ ไปเดี๋ยวเราไป location อื่นต่อ คือผมไม่ค่อยถนัดด้วยไงตอนเนี้ย ผมถ่ายไปด้วยแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกไปด้วย พูดไปเรื่อยกูเนี่ย ไปเปลี่ยน location กัน ผมผมขอย้ำอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ วิดีโอนี้อาจจะไม่ได้ให้สาระแก่ท่านนะครับ ก็ทนดูเพื่อผมก็ได้ครับ ขอบคุณครับ <laughs> ไป อีก location เนี่ย ผมยังไม่เคยมาถ่ายแต่ว่า สวยใช้ได้เลย เหมือนผมจะเลยทางขึ้นจากด้านนู้นนะครับ เหมือนต้องขึ้นจากด้านนู้น เหมือนผมต้องย้อนจากตรงเนี้ยครับ ขออภัยสังคมนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจเลยนะครับ ผมขอโทษนะครับ <laughs> ก็เมื่อกี้ผมสำรวจดูแล้ว ตอนมาที่ว่าผมรู้ตัวว่ามาผิดเนี่ย ผมดูแล้วมันไม่มีคนเดิน ไม่มีร้านค้าไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมเลยย้อนแบบนี้เลย อาจจะผิดแต่ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ รถเราสีดำใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกราฟฟิตี้ตรงนู้น สีดำเหมือนกัน เรามาคุมโทน คุมโทน นี่ หน้าสาวอินเดียนะครับ
Oh yeah.
เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมได้แนะนำมาไว้ อยากจะถ่ายรูปรถให้สวยก็ขาตั้งคู่นะครับ ขาตั้งคู่แล้วก็ขาตั้งเดี่ยวเอาขึ้น แล้วก็อย่างถัดมา หลังจากเอาขาตั้งเดี่ยวขึ้น ขาตั้งคู่ตั้งลง ล้อหน้านะครับ ล้อหน้าแนะนำว่าปรับล้อหน้าให้ตรง ตรงกับไฟหน้าเนี่ยมันจะสวย หรือบางคนเนี่ยทำปั๊มเบรกมาเนี่ยทำปั๊มเบรกจานเบรกหันอย่างนี้ก็สวยนะครับ
Okay.
แต่สำหรับผมผมชอบอย่างนี้ให้มันตรง เดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายกันดีกว่า เพื่อนๆคนไหนใช้ iPhone นะครับ แล้วมันถ้าเพื่อนถ่ายอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าไม่ชอบที่มันติดข้างบนเนี่ยเป็นติดป่ารกรุงรังข้างบนเนี่ยข้อแนะนำนะครับ เพื่อนๆกดซูมนะครับ ไปที่ไอ้คูณสองเนี่ยซูมไป นี่เห็นไหมฉากหลังของเพื่อนๆมันก็จะดึงมาให้เห็นแต่กราฟิกตี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนรอดูรูปได้เลย เวลาผมถ่ายรูปรถหรือรูปคนนะครับ สังเกตว่าผมจะเอาตัวรถเนี่ยอยู่เฉียงๆนิดนึง จะไม่อยู่ตรงกลาง มันน่าดูกว่า ใช้หลักการจุดตัดเก้าช่องนะครับ ลองดูมุมนี้นะครับ ให้ติดตัว แซด เอ นะครับ เป็นคำว่าซ่า Forza ท่านแน่ผมไม่รู้นะว่า ระหว่างที่ผมถ่ายรูปเนี่ย มันจะเห็นอะไรในจอนี้ไหม เพราะว่าตอนนี้ผมใส่หมวกกันน็อกถ่าย แล้วทีนี้ไม่รู้เลยว่ามุมกล้องเป็นยังไงนะครับ ไปกันต่อ ตรงไหนดีเอ่ย เฮ้ย อันนี้สวยอะสีมิ้นท์อะสีฟ้าน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราวนไปดูก่อน ตรงนี้ก็สวยมันดู ดูดิบดิบดิ เนี่ย ตัดใหม่นะครับเขาเรียกถนนตัดใหม่ตรงข้างบิ๊กซีสะพานใหม่นะครับ ถนนตัดใหม่ข้างบิ๊กซีสะพานใหม่ เดี๋ยวผมลองหามุมแบบแปลกๆดู เดิมขาตั้งคู่ปึ๊บขาตั้งเดี่ยวขึ้นอ่าจัดหน้ารถให้ตรง ตรงแล้วแล้วก็หยิบกล้องนะครับ ซึ่งกล้องในวันนี้ของเราเป็นโทรศัพท์นะครับ ตามชื่อคอนเทนต์เลย รูปสวยด้วยกล้องมือถือนะครับ โหนี้สวยจริง กว้างนี้สวยไหม เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวผมไปแต่งอีกทีนึงนะ แต่ผมก็แต่งด้วยมือถือนะ ไม่ได้แต่งด้วยคอมพิวเตอร์ อ่ะลองเลนส์นมเนาะไอมอน <laughs> เลนส์ normal ดู ลิ้นพันแล้วพูดเยอะ เลนส์ normal ก็สวยนะครับ ดู นี่เรามาจอดตรงกลางเลย รู้โดนด่าเปล่า ใครด่าก็คอมเมนต์ด่าได้เลยนะครับ โหยังเกิดอะ นี่ เด็ดแน่นอน แค่กล้องมือถือนั่นแหละ ผมมีนะกล้องใหญ่อะแต่ว่าผมทำให้ดู แค่กล้องมือถือนั่นแหละ เดี๋ยวนี้กล้องใหญ่ผมแทบจะไม่พกเลยนะ ขี้เกียจพกเลย พอมันมีพวก action cam มีกล้องมือถือเงี้ย ทั้งงานวิดีโอและภาพนิ่งนะ ผมว่าใช้แค่นี้เอาอยู่เลย โหนี้ก็สวยอะ เดี๋ยวว่างๆต้องพาชาวแก๊งมาถ่ายรูปเล่นละ เนี่ยเห็นไหม เป็นอย่างนี้ แต่ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันติดป่ากล้วยหรือเป็นป่าอยู่ข้างหลังตรงเนี้ย เพื่อนๆซูมไปเลย กดซูมไปเลย ผมเชื่อว่า มือถือเพื่อนๆทุกวันเนี้ยแม่งซูมได้เกือบทุกรุ่นแล้ว มีเลนส์ซูมหมดแล้ว แล้วก็นั่งลงนะครับ อ่ะ เป็นประมาณนี้ ถ้าเราไม่อยากให้เห็นป่าเราก็กดภาพลงมา แต่ว่ามันก็เห็นพื้นเยอะครับ แนวตั้งบ้าง เลนส์วายลองเลนส์วายดูบ้าง โอ้โห เลนส์วาย เลนส์วายก็สวยอะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าแสงหมดแล้ว เดี๋ยวผมขับรถกลับบ้านอีก โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นไงบ้างกับเทคนิคการถ่ายภาพรถด้วยครับ ด้วยมือถือนะครับ ภาพสวยด้วยมือถือง่ายๆเลยใช่ไหม แล้วก็ อี พี นี้มันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อย่างที่ผมบอกสาระแทบไม่มีนะครับ แต่ว่า ผมเบื่อๆนะครับ วันนี้มันเป็นวันหยุดนะครับแต่เลิก ผมก็มาทำคลิปเล่นนะครับ และถ้าคลิปนี้ถูกใจนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ไปเลย แชร์รัวๆเลย แชร์ไปเยอะเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อย่างที่ผมบอกไป อี พี หน้าเนี่ย เราไปออกทริปอีกแล้วเป็น big trip นะครับ กาญจนบุรี เจอกันมันแน่นอนครับ อี พี หน้า สวัสดีครับ คาใจจริงๆเลยเว้ย จะถึงบ้านอยู่แล้ว คาใจก็ต้องสนองสิ จัดสักรูปดิ เขาจะคิดไหมว่าว่าผมเป็นคนพ่นน่ะ ผมไม่ได้พ่นนะ <laughs> ผมไม่ได้พ่นนะ ผมมาถ่ายรูปนะ ไปเดี๋ยวถ้ารีบถ่ายรีบกลับ อ่า ผมไม่ได้พ่นนะครับ ผมไม่ได้พ่น ไปดีกว่ากลับ